หลั่งในยังไงไม่ให้ท้องครับ
ค่ะ
มีไหมคะคุณหมอ
ใส่ถุงยางอนามัยเท่านั้นเลยหรือว่าคู่กับคุณผู้หญิงทานยาคุมกำเนิดหรือคุมกำเนิดวิธีอื่นเช่นใส่ห่วงอะไรก็ว่าไป
เออ อืม
แต่ยิ่งคุมกำเนิดมากกว่าหนึ่งวิธีก็จะยิ่งทำให้ปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้นค่ะ เพราะถึงแม้จะใส่ถุงยางคู่กับทานยาคุมกำเนิด
ค่ะ
ก็ยังพบว่าในทางปฏิบัติก็ยังมีโอกาสพลาดได้เลยนะคะ
อืม ค่ะ อะก็
เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากท้องก็อย่าหลั่งในค่ะ
<laughs>
ซึ่งบางคนก็เลยบอกว่างั้นหลั่งนอก แต่ว่าไม่ใส่ถุงยางก็ไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ก็ยังมีโอกาสเสี่ยงอยู่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นเอาปลอดภัยที่สุดก็ใส่ถุงยางอนามัย แล้วก็หาวิธีคุมกำเนิดอย่างอื่นคู่ไปด้วยน่าจะดีกว่าค่ะ
ค่ะ ยังไงป้องกันได้ป้องกันไปก่อน ปัญหามานี่มัน มันแก้ไขนี่มัน่ยากจริง
ใช
ๆ นะคะ
ยากยาก
เนาะ เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่าย คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง กระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊กรายการนี้